ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเล่นที่อัมพวาแบบสั้นๆนะคะ ซึ่งเราก็จะแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่แบบว่ามีเจ้าแรกเจ้าเดียวไม่มีสาขานะคะ ในประเทศไทยก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวแม่บุญมีนั่นเอง แล้วก็จะพาไปตลาดน้ำอัมพวาแบบ สั้นๆจริงจัง นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไว้จะเป็นยังไงไว้ไปรอดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะแล้วก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นป้ายหน้าร้านเลยบอกเลยว่าคนเยอะมากๆ เมื่อกี้ก็จะมีแบบว่าที่จอดรถนะคะ สามารถจอดหลังร้านได้เลย ซึ่งแบบว่าจอดหลังร้านดีกว่าอย่ามาจอดหน้าร้านเลยเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมาจอดหน้าร้านแล้วแบบไม่มีเดี๋ยวมันจะเลยไปเนาะก็ที่จอดด้านหลังก็กว้างขวางมากมายอันนี้ก็จะเป็นเมนูหน้าตาเมนูนะคะ ก็จะแบบเลือกสั่งได้เลยค่ะมีหลายอย่างเหมือนกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูแม่
ค่ะ
อาหารเร็วมากเลยทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวแม่บุญมีนะคะเขามันติดแบบไปอ่านใน Google มาก็แบบเป็นร้านแนะนำของอัมพวา ก็ขับผ่านพอดีก็เลยเอาที่นี่ก่อนเพราะว่า ป๊าป๊าหิวมากๆ ก็คือพี่พนักงานคือน่ารักมากนะจ๊ะแล้วก็อาหารเร็ว เดี๋ยวจะให้
ไม่ได้มีใส่หมู ใส่ ครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้นะคะ กินคำแรกไปแล้วเผ็ด ก็คือมันเป็นต้มยำอ่ะ ก็อาจจะสั่งได้แบบเอาแบบไม่เผ็ดมาก โห ใส่เสื้อ ผมเสยนะทุกคน อร่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบอร์การดี
ค่ะบริการดีมากเลย แล้วเร็วมาก
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว ใช่แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือบอกเลยว่าทำเร็วมากคือแบบว่าพี่ๆในร้านคือเป็นนักวิ่งอะ <laughs> คือแบบทุกคนคือเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบอาหารเสิร์ฟเร็ว แล้วก็ส่วนรสชาติอาหารอร่อยแบบมาทานกันได้แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าโอเคเลย ใช่ไหม <laughs> แล้วก็แนะนำถ้าเกิดใครมาใช่ปะไปจอดหลังร้านดีกว่า เพราะว่า หน้าร้านนะที่จอดค่อนข้างที่จะแคบ แล้วก็ถ้ามันเต็มก็คือมันถอยมาลำบากเนาะก็คือมาปุ๊บก็คือเข้าหลังร้านเลย เป็นที่จอดแบบเป็นลงเป็นที่จอดเลย มันดีกว่า
เพราะว่าถ้าที่จอดข้างหน้าร้านไม่มีมันก็ต้องถอยรถประมาณนี้เนาะโอเค
ถัดมาค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ได้มาอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวากันเรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบของกินน่ากินมากๆ คือแต่ละอย่างคือตื่นตาตื่นใจแบบไม่ได้มานานเนาะหลังจากนี้เราก็จะแบบไปเดินช้อปปิ้งกันแบบรัวๆเลยจ้า
ขนมถ้วยลูกตาลลอยแก้ว ขากลับขากลับ
มีของน่ากินเล็งไว้แล้วนะ กินมาก
นี้เก็บเร็วนะครับส่งเร็วนะครับ
โอเคค่ะทุกคนพาไปเดินตลาดมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายเลยนะ เพราะว่าช้อปปิ้งหนักมากจริงๆ แล้วคือแบบ แขนแดงมาหมดเลยหน้าแดงมากเพราะเหนื่อย ซื้อมะยงชิดมาแบบ กิโลอ่ะ เหมามาเกือบหมดเลยอ่ะ โอ้20 โลได้ประมาณ 20 โลได้ แล้วแบบแบกมาแล้วก็เหนื่อยมาก คือเก็บของทั้งหมด2รอบเพราะแบกไม่ไหวจริง ๆ ก็ มาค่ะทุกคนตอนนี้ตลาดน้ำก็คนน้อยกว่าเดิมเยอะเลย แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมากจริงๆ ตามนั้นค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือของกินเยอะมากเลย แบบ เยอะมากจริงๆเนาะ ทั้งแบบอาหารสดอาหารแบบผลไม้ก็แบบสวยมากอย่างที่บอกคือมะยงชิดคือสวย ใช่ขนมทงขนมไทยต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยอาหารทะเลเยอะด้วย ก็ แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวกันเถอะ
จบกันไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับทริปอัมพวาของเราแบบสั้นๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย